สวัสดีค่ะอาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า 5 ราศีไหนนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยดวงของคุณจะเปิดรับทรัพย์โชคดีรอบทิศนะคะ ก็คือถ้าคุณบังเอิญเปิดมาดูคลิปนี้พอดี แล้วก็เป็นจังหวะที่เจอราศีของคุณ ฉะนั้นดวงของคุณช่วงนี้กำลังดีขึ้นแน่นอนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นทำอะไรก็มักที่จะมีคนสนับสนุนชื่นชมชื่นชอบคุณ หรือว่ายอมรับในเรื่องของคำว่าศักยภาพความสามารถของคุณมากยิ่งขึ้น และดวงของคุณช่วงนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ด้วยโภคทรัพย์ แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินชีวิตค่อนข้างที่จะราบรื่นราบเรียบบางทีได้ดีจนคนอิจฉาเลยทีเดียวนะคะ ราศีถัดไปราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ถ้าเรายิ่งกระทำความดีหรือว่าพูดแต่สิ่งที่มันเป็นมงคลต่อตัวเราเองหรือผู้อื่นหรือปรารถนาดีโดยที่เราเองไม่ได้เดือดร้อนนะคะเชื่อว่าการทำความดีทุกรูปแบบของคุณเนี่ยบุญกุศลจะตอบแทนคุณนะคะทำให้คุณเองมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนคอยคุ้มครองหรือพลังงานดีๆจะปกปักรักษาคุ้มครองทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล ราศีถัดไปราศีเมษนะคะ มีแต่คนเมตตาเอ็นดูคนคอยสนับสนุน บางคนนะคะอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีแต่ความรักดีๆเข้ามา หรือว่าคนดีๆเข้ามา มาในเชิงกัลยาณมิตรก็ได้ หรือว่าอาจจะมีช่องทางบางอย่างในการที่จะทำเงินนะคะ หรือมีคนแนะนำแนะแนวหรือดึงตัวเราไปทำงานก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะแปลว่าเหมือนกิจการของเรามีคนแบบเป็น word of mouth นะคะ ก็คือปากต่อปาก ทำให้คนมาสนับสนุนกิจการต่างๆของเรา ฉะนั้นช่วงนี้ดวงคุณมันค่อนข้างรุ่งเรืองจากการที่มีคนอื่นหรือผู้อื่นมาสนับสนุนคุณนะคะ ถัดไปราศีสิงห์ช่วงนี้ในเรื่องสติและปัญญาความคิดความอ่านของคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ถ้าคุณทำอะไรด้วยความตั้งใจขยันหมั่นเพียรและวางแผนอย่างดี กิ่งฟ้าพูดเลยว่าอนาคตของคุณค่อนข้างก้าวกระโดดและของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีความราบรื่นขึ้น หรือว่ามันอาจจะแปลได้ว่ามีแต่คนเมตตาเอ็นดู มีคนมาสนับสนุนในเรื่องของความคิดความอ่านของเรา แล้วก็ช่วงนี้เซนส์ของคุณค่อนข้างแรง เซนส์ในการดำเนินชีวิต เซนส์ในการมองคนนะคะแล้วคุณเองก็จะตัดสินใจได้ว่าฉันต้องเดินทางไปทิศทางไหนคนไหนควรยุ่งด้วยคนไหนควรหลีกเลี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ราศีสุดท้ายราศีพิจิกนะคะ เป็นราศีที่ดวงปังแบบมากๆในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ต่างๆนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็อยากให้คุณเองระมัดระวังด้วยนิดนึงหมายถึงว่า เราเวลาเราดีกับใครบางทีเราดีสุดอะค่ะ ฉะนั้นเราเองต้องแบบมีระยะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องป้องกันตัวเราเองด้วยนะคะ อย่าโลภมากจนลาภหายนะ เพราะว่าจริงๆช่วงระยะเวลานี้เนี่ยการเงินคุณฟื้นตัว การเงินคุณดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้ หรือว่ามีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามามากกว่าปกตินะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ความโชคดีเป็นของคุณมากๆตามพลังงานที่ขึ้นมาเลยค่ะ